ตอนนี้ท่านไหนที่จะนั่งนะ รอแป๊บหนึ่งต่อแถวสองฝั่งได้เลย แล้วก็ใครที่เพื่อนยังไม่มา ไปเข้าห้องน้ำยังไงเนี่ยตามเลยนะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวพอด้านหลังเติมเก้าอี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะขออนุญาตเดินเช็คนะคะ เพื่อให้ท่านอื่นได้นั่งเนาะ บอกตามนัดเลย 15:30 น.อันนี้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอบบอกกติกาเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเอาของมาให้น้องไรอันเนาะเดี๋ยวเราจะมีให้มอบมาลัยมอบของนะในเพลงที่ 3 เพลงที่ 3 จบปุ๊บเดี๋ยวกิ๊บบอกคิวอีกทีหนึ่งนะจะมีคิวให้แบบว่าไปคล้องมาลัยหรือว่ามอบของให้น้องนะคะ แล้วก็เพลงที่ 6 จะมีเพลงที่ 3 กับเพลงที่ 6 2 รอบ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะจะมี 2 รอบให้เอาของไปมอบให้กับน้องได้บนเวทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้สักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้คนเยอะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่มีกระเป๋าทรัพย์สินอันมีค่า เอากระเป๋ามาด้านหน้านะ อย่าเอาไปสะพายด้านหลังนะคะ แล้วก็พยายามกอดเอาไว้ <laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยดูเอาสะพายข้าง หันมาอีกทีหายไปนะคะ เนื่องจากคนเยอะมากวันนี้นะคะ ยังไงจะได้แบบว่า safe ด้วยนะ เอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้า กระเป๋าสะพายทรัพย์สินอันมีค่าต่างๆนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บ